ปิ่นไปสตาร์ทรถรอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่คุยธุระกับลูกค้าก่อน
แฟนฉันเนี่ยไม่รู้จักคนแบบแก
พี่ไง เจงจำได้เปล่า
ผมไม่มีพี่ชายนะครับ
รถเป็นรอยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ สกปรกเว้ยน้ำอาบหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้ววันนี้เราจะกินอะไรดีคะพี่แบงค์ เนี่ยปิ่นว่าปิ่นอยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะดีไหม
ก็ดีนะ งั้นไปร้านที่ปิ่นอยากกินนั่นแหละพี่แล้วแต่ปิ่นเลย
โอเคงั้นเอาร้านเดิมเนาะร้านที่เรากินเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไง
ก็ได้ แต่เดี๋ยวปิ่นไปสตาร์ทรถรอพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่คุยธุระกับลูกค้าก่อน
ได้รีบตามมานะ
ครับ
นี่ แกเป็นใครเนี่ย แกมายืนพิงรถฉันทำไมเนี่ยฮะ แกเป็นขอทานใช่ไหมหรือแกเป็นโจรแกจะขโมยของใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่นะครับพอดี ผมมารอน้องชายอ่ะ เห็นว่าไม่ออกมาสักทีผมก็เลยมายืนรอที่รถ
น้องชายอะไร แฟนฉันไม่มีญาติแต่งตัวสกปรกแบบแกหรอกนะ ออกไปได้แล้วไป
จริงๆนะครับ ผมเป็นพี่ชายเขาจริงๆ
นี่แกเป็นบ้าหรือเปล่าฮะ แฟนฉันเนี่ยไม่รู้จักคนแบบแก ออกไปได้แล้วถ้ารถฉันเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยแกมีปัญญาชดใช้ไหมฮะ ออกไปเว้ย จะมายืนง่อยทำไมล่ะออกไปสิ ถ้ารถฉันเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยแกมีปัญญาชดใช้ค่าเสียหายไหมฮะ
มีอะไรหรือเปล่าปิ่น
พี่ ใครก็ไม่รู้อ่ะมันบอกว่ามันเป็นพี่ชายของพี่อ่ะ
แบงค์ นี่พี่ไง เจงจำได้เปล่า
ไม่นะ ผมไม่มีพี่ชายนะครับ
เห็นไหมฉันบอกแล้วแฟนฉันไม่มีทางรู้จักคนแบบแกหรอก ไปสิยืนโง่ทำไม รถเป็นรอยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ สกปรกเว้ย อาบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครไปคบลง ตัวสกปรก
พอได้แล้วปิ่น ไอ้เจ มึงก็ด้วยพอได้แล้ว
มันหมายความว่าอะไรอ่ะ พี่รู้จักไอ้ขอทานนี้ด้วยเหรอ
เขาไม่ใช่ขอทาน ตามที่เขาบอกเลย เขาเป็นพี่ชายคนเดียวของพี่
เดี๋ยวนะ จะเป็นพี่ชายพี่ได้ยังไง ดูสภาพมันสิ
นี่ปิ่นยังไม่เลิกดูถูกเขาอีกเหรอ ทำไมอะปิ่น ทำไมปิ่นต้องเป็นคนแบบนี้อะ ถ้าพี่ไม่ลองใจปิ่นดูอะพี่คงไม่รู้เลยดิ ปิ่นชอบดูถูกคนอื่นไปทั่ว
นี่พี่ลองใจฉันเหรอ ฉันเป็นแฟนพี่นะ พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ก็เพราะเป็นแฟนไง ถึงต้องทำแบบนี้ ถ้าสถานะมันเลยเถิดไปมากกว่านี้ มันจะสายเกินไปไง ขอบคุณพี่มากนะ ที่ทำให้ผมตาสว่างอะ
ไม่เป็นไรเว้ย คราวหลังอ่ะถ้ามึงจะคบใครอ่ะ ดูให้มันดีๆก่อน จะได้ไม่มาเสียใจทีหลัง เออโหลยแบงค์ วันนี้แกอยู่ที่บริษัทไหมเนี่ย
อยู่พี่
พี่จะเข้าบริษัทนะ
เข้ามาได้เลยครับ
เออโอเคงั้นประมาณสักบ่าย 3แล้วกันช่วงเช้าพี่ติดงานว่ะ
โอเคพี่ไม่มีปัญหาครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
พี่แบงค์วันนี้แม่ปิ่นมาหาเดี๋ยวปิ่นขอกลับบ้านก่อนนะ
โอเค ปิ่นขับรถกลับเลยก็ได้นะ เดี๋ยวพี่กลับเอง
ได้เหรอ งั้นปิ่นกลับก่อนนะ บาย
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ๊ย
คุณเป็นไรเปล่าครับ
นี่แกเดินยังไงของแกเนี่ย ไม่ดูตาม้าตาเรือ จะรีบไปตายหาที่ไหนฮะ แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย มาทำอะไรแถวบริษัทฉัน แกเป็นพนักงานใหม่เหรอ
คือไม่ใช่นะครับพอดีผมจะมาหาน้องชายผมอะ
บริษัทฉันนี่มีพนักงานที่มีญาติมารยาททรามแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ วันนี้แกรอดตัวไปนะ เพราะว่าฉันรีบ
อะไรวะ เจ้าของบริษัทอะ อย่าบอกนะว่าเป็นแฟนไอ้แบงค์ ปากจัดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ฮัลโหลพี่ ถึงแล้วเหรอ
เปล่าอ่ะคือพี่จะบอกว่าวันนี้พี่ไม่ได้เข้าไปแล้วนะ
เอ้า ทำไมอะพี่
พอดีพี่สะใภ้เองอ่ะเขารอพี่กลับไปกินข้าวอะดิ เออแบงค์เมื่อกี้อ่ะพี่เจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากบริษัทเองอ่ะ คนที่ใส่เสื้อสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาล ใช่แฟนแกไหมวะ
ใช่นะพี่ พี่เจอปิดแล้วเหรอ ผมว่าจะพาไปแนะนำให้พี่รู้จักซะหน่อยอะ
เออเจอแล้ว เจอแบบโหดๆด้วยว่ะ แกรู้ไหม เขาเดินมาชนพี่อ่ะ แถมยังด่าอีก ไม่ขอโทษสักคำ ปากจัดชิบเป่งเลยหญิงอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่หรอกมั้งพี่ ผมว่าปิ่นน่าจะไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
ถ้าไม่ผิดคนน่ะ แฟนแกเป็นอย่างที่พี่พูดแน่นอน เออไงก็แค่นี้แล้วกันพี่ไปก่อน
โอเคพี่
พี่ทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะทำอย่างนี้ได้ยังไง
หยุด ถ้าพี่ผมไม่ไปเจอคุณในวันนั้นน่ะ ผมคงไม่เห็นธาตุแท้ของคุณในวันนี้หรอก เลิกซะนะนิสัยแบบเนี้ย คนบางคนน่ะ ช่วยได้อ่ะ คุณก็ควรช่วย ช่วยไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไป คุณไม่จำเป็นต้องไปดูถูกเขาหรอกนะ ไปพี่เราไปกินข้าวกัน
ไปดิหิวจะแย่แล้วเนี่ย
พี่ทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะพี่ไหม ไอ้แบงค์มันกลับมาเดี๋ยวนี้นะ มึงทำอย่างนี้กับกูไม่ได้นะ